ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
ทำบุญใหญ่พิเศษ
ทำบุญใหญ่พิเศษ
ที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ในยุคนี้
ในยุคนี้
คือมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัด
คือมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัด
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าจงได้
ข้าพเจ้าจงได้
ความพิเศษสุด
ความพิเศษสุด
ในรูปสมบัติ
ในรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
บริวารสมบัติ
บริวารสมบัติ
ทิพยสมบัติ
ทิพยสมบัติ
เพื่อใช้ในการสร้างบุญ
เพื่อใช้ในการสร้างบุญ
สร้างบารมีให้ยิ่งๆ ขึ้นไป
สร้างบารมีให้ยิ่งๆ ขึ้นไป
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีแต่ความสุข
เป็นผู้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ประสบความสำเร็จในชีวิต
ประสบความสำเร็จในชีวิต
ในธุรกิจหน้าที่การงาน
ในธุรกิจหน้าที่การงาน
และสิ่งที่พึงปรารถนา
และสิ่งที่พึงปรารถนา
ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย
ปราศจากโศกโรคภัย
มีอายุขัยยืนยาว
มีอายุขัยยืนยาว
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ในดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง
ในดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
แวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตร
แวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตร
คนภัยคนพาล
คนภัยคนพาล
อย่ามากล้ำกราย
อย่ามากล้ำกราย
ขอให้เป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศ
ขอให้เป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศ
ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม
ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต
เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต
คิดสอนตัวเองได้
คิดสอนตัวเองได้
ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรม
ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรม
ได้โดยสะดวก
ได้โดยสะดวก
บรรลุเร็ว
บรรลุเร็ว
สิ่งใดที่เกื้อกูล
สิ่งใดที่เกื้อกูล
ต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน
ต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน
และไปถึงที่สุดแห่งธรรม
และไปถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
บังเกิดแก่ข้าพเจ้า
บังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน
ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน
เมื่อ ขาโลก
เมื่อข่าวละโลก
ขอให้มีที่พักระหว่างทาง
ขอให้มีที่พักระหว่างทาง
คือดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ
คือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้
ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้
แด่บรรพบุรุษอุปการี
แด่บรรพบุรุษอุปการี
และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอให้ความปรารถนาทั้งปวงของข้าพเจ้า
ขอให้ความปรารถนาทั้งปวงของข้าพเจ้า
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโย โหตุ
นิพพานะปัจจโย โห
ประคองผ้าเป็นจนใจ